โอ้พี่น้อง ไส้กรอกหมูพูดอะ <laughs> เอาคนฮ้อนเลยเดี๋ยวนี้ ปีกนอนเลยพี่น้องโอ้พูดนะเบิ่งเบิ่งโอ้ เบิ่งเบิ่งฮ้อนเลยเดี๋ยวกับตำแตง ตำแตงไข่ต้ม พี่น้องเด้อ ฮ้อนมันฮ้อน แซ่บของแท้เลย ตำแตง ไข่ต้ม สดเลย เสือกมันเนาะ ค่าเสือกมัน เดี๋ยว ดึงเสือกก่อน เบิ่งบาดนี่พี่น้องเบิ่งเรื่องเรื่องมัน นะโอ้ย คักเลย นัวดีแฮง โอ้ <laughs> เขามันมืนพี่น้อง <laughs> เหมือน เสือก โอ้ยคักเลยปะเนี่ย มันข่าเสือกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่ได้มันไกลมาเนาะ ลุยเลย นั่นได้กินเสือกอยู่ <laughs> มันพี่น้อง คักขนาดเลย กัดเลยบ่ต้องบี ดูบ่ได้ โอ้ พุ้นน่ะ เนื้อมัน ตำแตงบ่เผ็ดปานใดเว้ย ไข่ต้ม ตำแตงไข่ต้มบ่ได้กินเลยพี่น้อง อบเอาก็ดีเด้อพี่น้อง แต่ถ้าไผบ่มีเครื่องอบนั่น แนะนำให้ห่อใบตอง ใบตองปลูกกล้วยนะครับ อันนี้ย่างไฟอ่อนๆ เสือกมัน เสือกมัดไส้กรอก ไส้กรอกหมูครับ แซ่บเด้ ไส้กรอกหมูสูตรอุบลนี่แซ่บ <laughs> เพื่ออยากกินทักแชทแอดไลน์เข้ามาแล้วพี่น้อง อันนี้จริงนี่กินกับพริกก็แซ่บ หิวข้าวมาแฮงแฮง เนาะ กินมื้อหลายใส่พี่น้อง <laughs> อิ่มแล้วบัดนี้ เดี๋ยวไปกินเล่นอีกที่หนึ่งพี่น้องเอา ไส้กรอกหมู ตำแตงไข่ต้ม แล้วก็ไส้กรอกหมู พี่น้อง แซ่บๆเลยพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็ทักแชทแอดไลน์มาเลยพี่น้องเด้อเอาขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำมาแบบนี้หิวเนี่ยมื้อนี้ อย่าว่ากันเอามื้อนี้ผมยังไลฟ์พี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ